ทุกคนครับคือผมกําลังจะนอนแล้วเมื่อกี้ผมได้รับสายมาจากเ,เพื่อนผมว่าช่องผมโดนแฮกโคตรแซดตอนนี้ผมกำลังพยายามหาทางที่จะอู้คืนช่องทุกคนไล่ลบคลิปด้วยพประเด็นคือมันไล่ลบคลิปด้วยแซดมากเลยว่าดูทำไงคนเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรหัสกลับก่อนนะแล้วผมจะพยายามเปลี่ยนรหัสก่อนแล้วเข้า YouTube นะหวังว่าคนที่แฮกผมคงเป็นต่างประเทศคง,คง,ค,งคงเดาคงไม่รู้ว่าผมกำลังไลฟ์สดอยู่ต้องเข้าไหนวะดูไปด้วยกันเลยว,ว่าผมจะแก้คืนได้ยังไงนะทุกคน ตอนนี้ผมโดนแฮก y o u t u b e ไปนะผมพยายามติดต่อ Google นะติดต่อ YouTube แต่เขานอนแล้วแต่ไม่เป็นไรผมจะเปลี่ยนรหัสเริ่มต้นผมจะเปลี่ยนรหัสก่อนอความปลอดภัยส่วนบุคคลเมียวผมทั้งที่มันลิงก์กับมือถือมัลล<ร>อวะ ใช่มันลิงก์กับมือถือเว้ยแต่ประเด็นคือมันแฮกได้ไงนี่แหละเมวผมอ่ะลิงก์กับมือถือนะเป็น two way factor authentication อะจนทุกคนรอลุ้นกับผมว่าผมจะได้คืนหรือเปล่าทุกคนพยายามโทรหาที่ผมตื่นมาเพราะว่าคนโทรมาหาผมนะ คนพิมพ์มาบอกว่าพี่ดไม่โดนแฮกแฟนคลับทักมาหาผมว่าช่องผมนอนแฮกใช่ผมรู้ละตอนนี้เชื่อจะนอนแล้วเด่ต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อเป็น b i n a n c e bnb อะ b i n a n c e bnb เอะ b i n a n c e bnb คืออะไร b i n a n c e ก็คือเหรียญเหรียญ b บ n a n c e เนี่ยความปลอดภัยอ ผมพยายามเปลี่ยนเบอร์ว่ะผมพยายามเปลี่ยนความ ความปลอดภัยเปลี่ยนรหัสเฮ้ยทำไมการตั้งค่าแบบมือถือมันเปลี่ยนไปวะหรือเราไม่ควรใส่อะไรพวกนี้วะเต้องค่า ต้องข้ามือถือเรวต้องแก้แก้ที่มือถือก่อนเท่านึงเนี่ยพี่พี่ยังล็อกอินมือไอ้รหัสได้รหัสเดิมได้วะ่ะพี่ไม่ควรบอกไมิจฉาชีพใช่แต่มันสิ่งที่มันขึ้นคือเราไม่เราไม่พบโทรศัพท์นี่มือถือพี่อยู่เนี่ย มันมันปิดมันปิดการที่แบบบ<ม>ร verify ิไฟด้วยมือถือและบริไฟด้วยอีเมลเว้ยมันปิดมันปิดเราไว้เว้ยโอ๊ยกดช้าจังวะผมพยายามบริไฟด้วยเมื่อกี้มันมันปิดการบริไฟด้วยด้วยมือถือและอีเมลเว้ยมันเข้ามาปิดไว้อะ่ะ ผมต้องไปเปิดแล้วก็โอ้โหอะไรวะเนี่ยมันปิดอยู่อะเนี่ย v วอร์รี่ไฟแบบทูเวมันมาปิดได้ยังไงวะเปิดเปิดทูเวเปิดทูเวเปิดทูเวแล้วไงอะ่ะ โอเคทดน่ะข้อความก็ได้อ่โอเคมันต้องสองข้อความมาหาผู้เออผมเอ้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งออามาว่ะโอเคผมเปิด two factor authentication ได้ละก็คือ ถ้าอยู่จะใช้อยู่ต้องอยูย่ต้องได้ผ่านการจะทําอะไรที่มันเป็นแบบสิทธิพิเศษอยู่ต้องได้รับการย,ายอมจากเบอร์เมอร์ถือโอเคได้ละหนึ่งหนึ่งหนึ่งแฟกเตอร์ทุกคนโอเคต่อไปอผมผมไม่อยากเปิดหน้าจอให้ทุกคนดูเด,เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเผื่อมิฉาชีพกำลังดูจออยู่เปลี่ยนชื่อต่อไปอันดับแรก ไอ้เชี่ยมันเปลี่ยนชื่อเป็น BNB แล้วลบรูปกูด้วยขอโทษผมผมไม่ค่อยพูดไม่เพาะนะทุกคนแต่ว่าพูดไม่เพาะให้เดี๋ยวยินจะเป็นคนพูดไม่เพาะเดี๋ยวผมจะเป็นคนพูดเพาะให้โอเคยืนยันแบบ two factor ผ่านแล้วต่อไปรหัสผ่านสำหรับแอปไอ้แบงค์เอาสายชาร์จมือถือไปเลย ผมต้องโกรธนะทุกคนผมขอญาตเลยพิงเพราะเพราะแม่งคืองานผมเว้ยเออเยี่ยมมันคือความรู้ความสามารถของผมอ้อครับคืออะไรอ่ะอีเมลกันแต่มันไอ้นี่อีเมลพี่อยู่เปล่าถ้ามันจะน้องติดรอเลยอ่ะ ยูทูบเหรอูทูบไอโฟนเหใช่น่าพแอปี่ อันนี้ผมกำลังจะอันนี้พี่งงวะ่ะลองดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ตอนนี้กำลังโดนแฮกอยู่นะทุกคนผม<อ>จะสู้กับแฮกเกอร์ไอคนนี้ให้ได้แบงค์ถ่ายกล้องไว้ดิขาดสายโอ,อ้โหพูดได้พอเดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ยมาจำที่ผมพูดแ <c oughs> ทนผมพูดได้พอผมพูดได้พอ <c oughs> มาจำที่ผมพูดแทนนะไดอ้เออ ขอบคุณครับพี่มานิตสนบแนบนนพี่มานิตพี่มานิตขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่เราพี่ช่วยให้กำลังใจพวกเรานะครับทัางย u ทูบ u p p o r t แล้วแต่น่าจะหลับอยู่ทุกคนอมอนตีสามไงไอ้นี่คือแบบนอนแล้วนะแล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยความง่วงเหงาเหานอนนะชาเลยแบงอะไร iPad อยูจะเอาสายชาร์จให้แบงค์ทำไม <laughs> โ<ฮ>อ้โหอ่าสายชาร์จมือถืออยู่ในห้องนอนพี่แบงคขอบคุณครับขอบคุณที่คนให้กำลังใจลงชื่อเข้าใช้ โอ้หทำไมวะทำไม,มต้อไมแฮคข้องเราด้วยวะไอ,อ้นี่ไม่น่าโกรธเลยว่ะอืมพี่มันปิดแล้วอะทูเวะอะอาหาสผ่านสาหรับแอปอมไม่เอา มันฟาต้องเอาฟ้าชาร์จในห้องพี่แบงข้างเตียงหี่